นี่ไม่ใช่มะม่วงนะครับ แต่เป็นอะโวคาโดสีทอง
ครับอยากดู
แม่คิดว่าเนื้อเป็นสีอะไร
สีเขียวอะเขียวอะ
1 2 3ไม่
ไม่ สีหู
โอ้โห
และรสชาติดันไม่เหมือนอะโวคาโดเลยครับ
ทำไมเนื้อมันไม่เหมือนอะโวคาโดเลยอ่ะพี่เอ๋อะโวคาโดสีทองนี่คืออะไรยังไงอ่ะ
อะโวคาโดสีทองนี้ Red Golden Sweet นะครับ
รสชาติมันเป็นยังไงพี่เอ๋
อันนี้ก็จะมันๆหนึบๆ แล้วก็หวานนิด
นี่ออกอย่าบอกนะว่าออกลูกในเข่ง
ๆ ออกลูกในเข่งครับ
ออกลูกในเข่งตายแล้วอะโวคาโดมันปลูกในเข่งแล้วออกลูกได้ด้วยเหรออันนี้คือพันธุ์ Red Golden Sweet หมดเลยเหรอครับ
Red Golden Sweet ทั้งแถบเลยครับ
ใบมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอพี่เอ๋
ใช่ ถ้าเกิดว่าช่วงแดดร้อนๆจะแดงกว่านี้อีก
แล้วพี่เอ๋ปลูกในเข่งหมดเลยที่อยู่ในเข่งนี่กี่ปีแล้วอะครับ
อันนี้เข้าปีที่2แล้ว
แล้วพี่เอ๋ให้ปุ๋ยอะไรยังไงอะครับ
โอ้เดือนหนึ่งจะให้ สักนิดนึงอ่ะ <laughs> นี่ไม่ค่อยให้ปุ๋ย
ก็ปลูกไปตามมีตามเกิดเลย
ใช่
พี่เอ๋เอาเกาลัดมาปลูกในเข่ง แล้วออกลูกด้วยนะ มีดอกด้วยอ่ะเขาปลูกเก่งเหมือนกันนะ เออ นี่นี่ลูกมาเริ่มเลยเม็ดมาเริ่มเลยกำลังออก
เนาะ
เกาลัดปลูกในเข่งนี่เจอต้นแล้วแม่เจอต้นแล้ว เออใครบอกอะโวคาโดปลูกในเข่งไม่ได้นี่เขาปลูกในเข่งโชว์เราเลยนะ พี่เอ๋ถ้าแบบว่ามีคนอยากได้ต้นแบบยกเข่งเนี้ยขายไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ขายต้นยกเอง
<laughs>
<laughs> ไม่ไหวหรอกหนัก
บางคน
หนักไป
เขารถมาเอานะบางคนเอานะพี่เอ๋คือเขาไปลงแบบแต่งสวนในบ้านน่ะเนาะ
ใช่
แล้วมันออกลูกอย่างนี้แล้วอะการันตีเลยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาทุเรียนเขาขายยกเข่งแบบนี้เลยนะ
อือฮึ อืม
ยกต้นแบบนี้เลยนะต้นเป็นหมื่นคนก็สู้นะเดี๋ยวนี้นะ เนี่ยดูดิเราไม่ได้เอาลูกมาติดแต่อย่างใดนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย มันห้อยตองแต่งตองแต่งอย่างนี้เลย ปกติอะโวคาโดทั่วไปอะอะโวคาโดแก่เขาจะดูที่ก้านสีเหลืองๆแบบนี้
อือฮึ ใช่
พันธุ์นี้มันออกมาเป็นเหลืองแบบนี้เลยไหมพี่เอ๋
มันออกมาเป็นเหลืองหมดเลยครับ ทีนี้เรามาดูวิธีแก่ ถ้าเป็นแต้มอันนี้คือเริ่มแก่แล้ว
อ๋อ
เราสามารถเก็บได้แต่ระยะนี้ จนสุกแดงครึ่งลูกก็ได้ครับ
ครับ
อือฮึ
อ๋อพันธุ์นี้ก็จะดู ลูกสุกแตกต่างจากพันธุ์อื่นนิดนึงเราขออนุญาตพี่เอ๋แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองผ่าเนื้อให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแม่คิดว่าเนื้อเป็นสีอะไร
ครับอยากดู สีเขียวอะ
สีเขียวนะเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกัน
สีเขียว
ชืบอันนี้คือยังไม่สุกนะแต่เราอยากเห็นเนื้อด้านในมันนะฮะ
เปลือกมันสีเหลือง เนื้อสีเขียวป่ะ
1 2 3ไม่
สงกรานต์นี้ปาร์ตี้ได้ไม่ต้องกลัวหน้าพัง ใช้นี่เลยพายไทยกันแดดดาวเรือง กันน้ำกันเหงื่อป้องกันสิวและฝ้า ทาปุ๊บปรับผิวขาวขึ้นทันทีหนึ่งระดับ จะโดนแป้งหรือโดนน้ำสาดก็ไม่ต้องกลัว กลับถึงบ้านล้างหน้าต่อด้วยไพรไทยสบู่สมุนไพรอัดก้อน ล้างออกหมดจดทั้งสิ่งสกปรกและเครื่องสำอาง สิวฝ้าไม่ต้องกลัวหายห่วง มีกลิ่นตัวกลิ่นเต่า ไม่ว่าจะกลิ่นตัววัยรุ่นหรือกลิ่นตัวกรรมพันธุ์ ใช้นี่เลยครับไพรไทยสบู่สาระแหน่มีน้ำมันสกัดจากสาระแหน่ที่ช่วยลดกลิ่นตัวได้ดีมาก เล่นน้ำเสร็จหน้าไหม้หน้าหมองคล้ำจากแสงแดด พอกหน้าด้วยไพรไทยผงสมุนไพรออร์แกนิก ป้องกันสิวฝ้าผิวติดสารและช่วยลดรอยจุดด่างดำ สงกรานต์นี้เล่นน้ำได้เลยไม่ต้องกลัวให้ไพรไทยดูแลผิวของทุกคนนะครับ
ไม่ สีหู
โอ้โห เหลืองอย่างกับทุเรียน
สวยจัง
มองอย่างนี้นึกว่ามะม่วง
โอ
นี่
้
ทุกคนดู พันธุ์นี้เรานำเข้าสายพันธุ์มาจากไหนครับพี่
จากอินโดครับคือต้นพันธุ์จริงๆมาจาก
ครับ
เวียดนามแต่ว่าที่เวียดนาม มันสูญพันธุ์ไปแล้ว ไปอยู่ที่อยู่ที่อินโดแล้วนี้เราไปเอามาจากอินโดกลับมาอีกทีนึง
และอย่างเนี้ยจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยอากาศไม่ได้เย็นมันปลูกอะโวคาโดได้ด้วยเหรอพี่
จากที่ทดลองปลูกในเข่งมา มีออกลูกอยู่หลายสายพันธุ์อยู่ครับ
ใครอยากได้กิ่งอยากได้ต้นพี่เอมีไหม
มีครับอันนี้มี
มี
ครับผม
ใครอยากได้ติดต่อมาเลยถ้าอยากได้ยกเข่งก็ไปสู้ราคากับเจ้าของเพจเขาเอาเองแล้วกันนะเป็นผมหัวยกเข่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำสวนสวยๆแม่
ไม่ต้องได้ไป
ไม่ต้องไปคบประงมเอาลงทั้งเข่งเลยแล้วก็ทำกระถางล้อมสวยๆเหมือนต้นมะกอกอะเหมือนต้นมะกอกฝรั่งอะที่เขาซื้อกันเป็นแสนอะ
ปฏิบัติตั้งแต่เออประคบประหงม ใช่
จริงๆมันคือไม้เผือกแหละถ้าสังเกตง่ายๆมันจะมีริ้ว
อ๋อ
ความด่างของเขาอยู่ จริงๆมันคือไม้ด่าง
คลิปนี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวเราจะเก็บผลของพี่เอ๋นะฮะไปบ่มจนสุกแล้วก็จะให้แม่ลองชิมดูนะฮะเราติดตามชมนะครับก็ใครอยากได้ต้นพันธุ์อะไรยังไงทักหาพี่เอ๋ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราทิ้งคอนแทคไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ อะโวคาโดสีทองสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมเหมือนที่พี่เอ๋เขาบอกเลยเวลาสุกแล้วมันจะกลายเป็นสีคล้ำๆสีม่วงๆแบบนี้นะนี่เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะฮะเขาบอกว่ามันหวานด้วยเนื้อหนึ่งสองสาม
โอ้ย
เฮ้ยเนื้อยังเป็นสีเหลืองอยู่
เนื้อสวยจัง
เนื้อเหลืองเหลืองทุกคน
เนาะผิวมันไม่ใช่สีเขียวนะมันเป็นสีนี้นะสีม่วงๆเนี่ย
นี่ไงนี่ไงปอกเปลือกได้แบบนี้ด้วย
สีม่วงๆเนี่ย
มีสีม่วงติดนะฮะนี่ชื่อ
อืม
ทำไมเนื้อมันไม่เหมือนอะโวคาโดเลยอ่ะ
เหมือนมันเหมือนเนื้อมันต้มป่ะ
มันแต่แบบกลิ่นและรสชาติมันไม่เหมือนอะโวคาโดเลยอ่ะ
มันไม่มีกลิ่นอะโวคาโดเลยนะ
ลิ้นเราเพี้ยนปะ
ไม่เวียนเราก็ลิ้นเหมือนกันเลย
มันเหมือนมันต้มอ่ะ
<laughs> อ่าเหมือนมันต้มเลยอ่ะมันอ่ะ
กลิ่นอะไรก็เหมือนมันต้ม
เนาะ แปลก
<laughs> แต่ไม่หวานนะทุกคน
อะโวคาโดที่ไหนจะหวานแล้วลูก
หมายถึงว่าพันธุ์เนี้ย เขาบอกว่ามันจะออกหวานหน่อยๆแต่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ได้หวาน
เราเคยกินหวานกว่านี้ไง
ใช่ใช่เคยกินอะโวคาโดที่มันมีรสชาติหวานกว่านี้แต่แปลกรสชาติเหมือนมันต้ม
อืม
เหมือนมันต้มเลยอ่ะ
เหมือนเลยอ่ะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะอร่อยทุกคนมันแปลกดีอ่ะแล้วไม่มีความรู้สึกคาวไม่มีความรู้สึกเลี่ยน
อร่อย เออ
อะโวคาโดบางสายพันธุ์มันจะมีความคาวบ้างหรือความเลี่ยนๆบ้างเนี่ยแสดงว่าชอบจริงนะ
ใช่
<laughs> กินไม่หยุดเลยอ่ะเหมือนมันต้ม จืดๆมันๆนะฮะอร่อยไปอีกแบบนึง
อร่อยอ่ะ
เอาใครอยากได้สายพันธุ์นี้ไปปลูกนะฮะเดี๋ยวแม็กทิ้งคอนแทคของฟาร์มพี่เอ๋มาให้นะ ลองไปดูว่าแกมีผลขายหรือเปล่าอร่อยแปลกดี
อร่อย
นะครับ อะโวคาโดสีทอง เอาไปกิน
<laughs> แย่งดีเลย
<laughs>